สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์อมรรัตน์นะคะ นามสกุลอมราลิขิตค่ะ เรียกสั้นๆว่าอาจารย์โบก็ได้ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการสร้างประโยคนะคะ หรือเรียกว่า sentence structure การสร้างประโยคนี้นะคะ เป็นทักษะด้านการเขียนอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ ทีนี้เรามาดูสิคะว่า a handsome man with a gun มี modifier ตรงไหนบ้าง A handsome man with a gun modifier ประกอบด้วยคำขยายหรือส่วนขยายนะคะ ถ้าเราเจอคำว่า a man คำเดียวเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเออเป็นคำนามนะ แต่ถ้าเราเจอคำว่า a handsome man a handsome man คือผู้ชายที่หล่อเหลาคนหนึ่งคำว่าผู้ชายเป็นคำนาม แต่ว่าหล่อเหลานั้นมาขยายนะคะ ตรงนี้ handsome จึงมาขยาย man โดยวางไว้ข้างหน้า man เราจึงเรียกว่า pre-modifier ในขณะที่ with a gun with a gun ชายหล่อเหลาคนหนึ่งกับปืนหนึ่งกระบอก with a gun เป็นตัวขยาย man เช่นกัน แต่เขาไม่ได้มาข้างหน้า เขาวางไว้ข้างหลัง man นะคะ เป็นส่วนขยายคำนาม man วางไว้ข้างหลัง เราจึงเรียกเขาว่า post modifier เป็น prepositional phrase นะคะ ที่เราจะสังเกตได้ว่า with a gun ขึ้นต้นด้วย with ซึ่งเป็น preposition นั่นเอง อีกประโยคนึงค่ะ I see a handsome man with a gun สังเกตไหมคะ A handsome man with a gun ไม่ได้อยู่หน้าประโยคแล้ว แต่ a handsome man with a gun ไปอยู่ท้ายประโยค เพราะฉะนั้นตรงนี้ I เป็นประธาน see เป็นกริยา A handsome man with a gun เป็นอะไรดีคะ ปกติแล้วหลังกริยาควรจะต้องเป็นตำแหน่งของกรรม ถูกไหมคะ อย่างเช่น I see a man I see a man ก็เป็นแค่คำนามหนึ่งคำ แต่ทีนี้ I see a handsome man with a gun a handsome man with a gun เข้ามาเป็นกลุ่มคำ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ a handsome man with a gun จึงทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค I see แต่เขาไม่ได้มาแค่คำนามตัวเดียวถูกไหมคะ เขามาเป็น phrase หรือกลุ่มคำนั่นเอง นักศึกษาพอจะเข้าใจว่า noun phrase คืออะไรแล้วใช่ไหมคะ และหน้าที่ของ noun phrase นั้นควรจะวางไว้อยู่ตรงไหนได้บ้าง ทำหน้าที่เป็นอะไรได้บ้างในประโยค เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลยนะคะ ที่เราจะดูได้ว่าตรงส่วนไหนเป็น noun phrase ในประโยคนั่นเอง วลีแบบที่ สาม นะคะก็คือ verb phrase verb phrase หรือเราเรียกภาษาไทยว่ากริยาวลี ตามชื่อเลยค่ะ กริยาวลีทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าตรงส่วนไหนที่เป็นกริยาวลี กริยาวลีนั้นประกอบด้วยกริยาช่วยหรือกริยาหลักของประโยค ตัวอย่างเช่น Those dogs are sleeping under the tree. จากประโยคนี้ those dogs เป็นประธาน are sleeping เป็น verb เป็นส่วนของกริยา under the tree เป็นอะไรดีคะ เรียนแล้วนะคะ under under คือ preposition เพราะถ้าเราใช้ under the tree ก็คือ prepositional phrase นั่นเอง แต่ในข้อนี้เราพูดถึง verb phrase ลองดูสิคะ จากประโยคนี้จะเห็นได้ว่า are sleeping เป็น verb ของประโยค แต่ไม่ได้มีมาแค่ตัวเดียวนะคะ มา สอง ตัวค่ะ คือ are และ sleeping are ทำหน้าที่เป็น helping verb หรือ verb ช่วยของประโยคนะคะ verb อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ sleeping sleeping นั้นนะคะก็คือ verb ที่เติม ing ทำหน้าที่เป็น main verb ของประโยคนี้หรือกริยาหลักของประโยคนะคะ เมื่อเรามาพิจารณาดูแล้ว ประโยคนี้ are sleeping are helping verb sleeping verb ing อยู่ในรูปของ present continuous tense ถือได้ว่า are sleeping นั้นเป็น verb phrase ของประโยคนี้ในรูปของ present continuous tense อีกประโยคนะคะ Sam will be studying English at ten tomorrow. จากประโยคนี้ ตรงส่วนไหนเป็น verb คะ Will be studying ใช่ไหมคะ Will be studying will be studying เป็นกริยาของประโยคนี้ แต่เขาไม่ได้มาแค่คำเดียว เขาไม่ได้มาตัวเดียวนะคะ เขามา สาม ตัวเลยค่ะ ได้แก่ will be และ studying will เป็น helping verb be เป็น helping verb อีกตัวหนึ่งในรูปของ present continuous ส่วน studying เป็น main verb ในรูปของ verb ที่เติม ing เพราะฉะนั้น will be studying เป็น verb phrase ของประโยคนี้หรือกริยาวลี หรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนี้ โดยไม่ได้มาแค่ สอง ตัวนะคะ ในประโยคนี้ verb phrase มีถึง สาม ตัวด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเห็นได้ว่า verb phrase สามารถมีได้มากกว่า สอง ตัวขึ้นไป phrase แบบที่ สี่ นะคะ ก็คือ participial phrase participial phrase คืออะไรคะ Participial phrase นักศึกษาอาจจะยังงงว่ายังสงสัยว่า participial คืออะไร เมื่อพูดถึง participial นักศึกษาอาจจะเคยได้ยินคำว่า participle ใช่ไหมคะ participle มีสองแบบนะคะ ก็คือ present participle และ past participle present participle คืออะไร present participle คือ verb ที่เติม ing นั่นเองนะคะ present participle เป็นชื่อที่เป็นทางการค่ะ ของ verb ing ที่เราเรียกกันติดปากนั่นแหละค่ะนะคะ แต่อีกแบบหนึ่งล่ะคะ verb ช่องที่ สาม verb สาม นักศึกษาอาจจะยังไม่รู้ว่าชื่อที่เป็นทางการของ verb สาม คืออะไร นักศึกษาพอจะเดาได้ไหมคะว่า verb สาม นั้นมีชื่อที่เป็นทางการเรียกว่าอะไร Past participle ค่ะ เคยได้ยินไหมคะคำนี้ past participle หรือ verb ช่องที่ สาม นะคะ แต่เราจะเห็นว่า verb ing หรือ verb ช่อง สาม ชื่อเหมือนจะทำหน้าที่เป็น verb แต่ในที่นี้เขาสามารถทำหน้าที่เป็น adjective ได้ด้วยนะคะ ลองมาดูประโยคนี้นะคะ The woman standing behind you is very beautiful. จากประโยคนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า the woman standing behind you เป็นประธาน is เป็นกริยา หน้ากริยา ประธานนั้นยาวไหมคะ The woman standing behind you กลุ่มคำเยอะมาก แสดงว่าตรงนี้คือ phrase แต่เขามาจากกลุ่มคำที่ว่า the woman standing behind you นักศึกษาจะสังเกตเห็นได้ว่า the woman เป็นประธานของประโยคนี้นะคะ แต่ standing behind you standing behind you เฉพาะส่วนนี้เท่านั้นนะคะ เป็นส่วนขยาย the woman จากประโยค the woman standing behind you is very beautiful the woman standing behind you เป็นทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค is เป็นกริยาของประโยคนี้นะคะ แต่เมื่อนักศึกษาสังเกตเห็นว่า the woman ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามและเป็นประธานหลักของประโยค มีคำว่า standing behind you มาต่อ นักศึกษาสงสัยไหมคะว่าทำไม stand เป็น standing ทำไมต้องเติม ing ตรง stand ด้วย เมื่อเราเติม ing หลังคำนามในที่นี้ standing จะทำหน้าที่เป็น adjective ขยาย woman standing behind you เป็น phrase เป็นกลุ่มคำที่บอกให้เราทราบว่าผู้หญิงนั้นที่เราพูดถึงในประโยคนี้คือผู้หญิงคนไหน เราเติม ing ตรงกริยาคำว่า stand เพื่อขยายคำนามข้างหน้าคือ woman นะคะ ให้เราทราบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้กระทำกริยานะคะ สังเกตเห็นได้ว่า the woman standing behind you ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนี้ โดยมี participial phrase คือ standing behind you ในรูปของ present participle มาขยาย the woman ทำให้เราทราบว่า woman เป็นผู้กระทำกริยา standing